สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เปิดวิธีแก้ ถ้ามีข้อความแบบนี้ขึ้น เตือนภัย หากหน้าจอโทรศัพท์ขึ้นแบบนี้ เสี่ยงโดนดูดเงิน ล่าสุด แฟนเพจ Facebook นายอาร์มได้ออกมาโพสต์ภาพและข้อความเตือนภัยว่า มีคนในกลุ่มหลังบ้าน บอกว่ามือถือพ่อขึ้นแบบนี้ นี่คือ Google พยายามเตือนเราว่า มีคนรีโมทเครื่องเราอยู่ครับ อันนี้แทบมั่นใจได้เลยว่าโดนแล้วครับ วงเล็บ แอปโจร แต่ Google ป้องกันให้เราได้ชั้นหนึ่ง วิธีแก้เกมเบื้องต้น เปิด Airplane Mode และปิด Wi-Fi แล้วหาแอปแปลกๆ และลบทิ้งครับ หรือเข้าเมนู Accessibility แล้วดูว่าแอปไหนขอสิทธิ์รีโมท แล้วลบทิ้งทันที ถ้ารู้ว่าแอปไหนทำแบบนี้ ถ่ายรูปมาด้วยครับ เดี๋ยวเราช่วยกันประชาสัมพันธ์ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ